มีการฝึกอบรมให้เด็กแบบเด็กอาสาสมัคร และผู้สนใจเนี่ยได้เข้ามา เรียนรู้ได้สัมผัสศิลปินเห็นงาน ต่างๆ ที่เราจะจัดวางไว้ซึ่ง มีทั้งศิลปินรุ่นใหม่ ยังเรียนอยู่ก็มีนะฮะ เราถึงระดับศิลปินนานาชาติที่มีชื่อเสียง
เรามีความรู้สึกว่ามันมีศิลปินไทยเยอะมากที่ดังในเมืองนอก แต่คนไทยอาจจะมีโอกาสได้ชมงานแสดงน้อย ส่วนใหญ่ของเราในศิลปินไทยที่เลือกเนี่ยจะอยู่ใน career ที่เหมือนกัน คือเป็น mid career เป็น establish หมดแล้วนะคะ แล้วก็อยากให้คนไทยได้เห็นงานที่จริง ๆ งานเขามันพูดถึงสิ่งแวดล้อมในทางใดทางหนึ่ง คือมันอาจจะไม่ได้รณรงค์ให้รักษาสิ่งแวดล้อม แต่มันมีประเด็นบางประเด็นที่มันลึกกว่านั้น แล้วแต่ละคนมันจะตีความออกมาเป็น layer เลย
เราไม่ได้อยากที่จะแบบ twist งานของศิลปินหรือว่าครอบงานของศิลปินไปทั้งหมดอะนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นศิลปินที่พอใจทำงานด้วยอยู่เป็นคนเกาหลีชื่อกิมฮงซกใช่ไหมคะเขาก็จะทำงานที่ผ่านมาก็จะทำงาน วิพากษ์วิจารณ์ institution แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น institution ของโลกศิลปะ ตลาดศิลปะ หรือว่า institution อื่นๆ